นี่นะครับเพื่อนๆ ฝากเตือนไว้เลยนะเพื่อนๆ อย่าประมาทครับผม ปลูกต้นกระท่อมนะครับ อันนี้นะครับคือความประมาทของผมเองนะครับ ต้นนี้นะครับมันโตไวมากๆนะเพื่อน แล้วน้ำหนักใบนะครับมันเยอะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่คิดว่ามันจะหักแบบนี้นะครับเพื่อนๆ โอ้โห ทนุถนอมมาแทบตายนะเพื่อนๆ ดูครับผม ลมไม่แรงมากนะเพื่อนๆ ลมไม่แรงมาก เมื่อกี้มีลมมา เรียบร้อยเลยครับ สับเพ่าเองครับ ดูนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะรอดไหม เดี๋ยวผมก็จะจับมันปลุกขึ้นมานะครับ ดูว่าแผลมันชิดกันไหม แล้วผมก็จะลอง อ่า พันดูนะเพื่อน ว่ามันจะ จะเป็นยังไงนะ เจ็บที่สุดเลยครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเตือนด้วยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะ ลองปลุกมันขึ้นมาดูว่ามันจะเป็นยังไง ผมไปดูที่ส่วนอีกส่วนหนึ่งมานะเพื่อนๆ ไม่ได้มาดูส่วนนี้ พอเข้ามาดูที่ส่วนนี้ นี่นะครับต้นแรกที่เห็น โอเคครับ ยังไงผมก็ขอฝากเตือนไว้ด้วยนะเพื่อน อย่าประมาทนะครับ หาไม้หาอะไรมาค้ำให้ดีๆนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเกิดถ้าหากต้นมันโตนะครับ ในกรณีที่เป็นต้นเสียบยอดนะ นะครับ ช่วงแผลมันนะครับ มีโอกาสฉีกได้นะครับ ผมเคยได้ยิน เพื่อนๆที่ทำคลิปลงนะครับ เคยบอกไว้นะ แต่ผมไม่เคย แต่ผมไม่คิดนะครับว่ามันจะ มันจะเป็นไปได้ แล้วมันก็เป็นไปแล้วจริงๆนะเพื่อน นะครับ เบื้องต้นผมก็จะโทษลมไปก่อนนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับมันติดอยู่ติดกับครัวนะครับ ซึ่งตอนกลางคืนนั้นมันชอบมีหมานะครับ มากินเศษอาหารนะเพื่อน ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดจากหมาวิ่งชนหรือว่า เป็นลมพัดนะครับ แต่ที่แน่ๆคือมันฉีกตรงช่วง ข้อต่อแผลนะครับ เพื่อนๆนะครับ แน่นอนเลยก็คือ มัน มีเปอร์เซ็นต์ที่ฉีกได้นะเพื่อน อย่าประมาทครับผม ฝากเตือนไว้ด้วยครับผม ขอจบคลิปง่ายๆเลยครับ เพียงแค่นี้นะครับ สดๆร้อนๆเลย